ตาตีไหวใช่ป่ะตา
ได้เรื่อยๆอยู่ได้เรื่อยๆแต่แค่ขอเวลาเฉย
ๆโอเคโอเค
ระวังเบสซิ่งบอสนะ
ที่มันหนียังหลงอยู่นี่
ไอ้ไอ้มอนชินมอนชินถ้าสู้ไม่ได้ก็อย่าตายนะสู้ไม่ได้ก็อย่าตายนะ
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
เล่นแบบชิวๆฆ่าฆ่าทีละตัวข้างในเราชิวๆแบบฆ่าไปเลยชิวๆในเราเรื่อยๆชิวๆมันโดนเมจยิงข้างบนเห็นป่ะอย่างโง่ถ้ามาซื้อเวลาไว้เดี๋ยวผมกลับไปมีมิเตอร์เข้าฟินิกกำลังไปช่วยเดี๋ยวผมเอาที่เราวินให้เสร็จก่อน
มีเข้าฟินิกเพื่อนเราใช่ไหม
make sure you ใจเพื่อนเรา make sure you take kill make sure you take kill make sure you take kill เอาเรื่องกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะข้างบน กี่เพพอป่ะ
เป็นไรค่ะ
พาเลยเดียว
เมจย่อเหรอวะเมจย่อมีใครมีเมจย่อบ้างในเนี้ยไอโก้สเกลไอโก้
Radiant เดินผ่านเยอะเนี่ย
เฮ้ย Radiant ในลาวินนั่งเดินนั่งเดินผ่านไปช่วยนั่งเดินไปช่วยนี่เลย
ข้างล่างเหรอ
เออ
จับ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 ลงมาแล้วจับพัดถนนนะอย่าให้หลุดคิวนะ
เซิร์ฟมึงนี่เฮฟวี่เมท
โง่อะเดินผ่านนี่
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างอ่ะ
เออจะตามไอเอสเอสมันผมจะไปตีเวทแลนด์ให้ได้นะมันไหวอยู่นะ
ไม่ไม่มึงใส่นี่มาช่วยวอกกี้ใส่นี่มาช่วยวอกกี้
ได้ได้ได้
ไม่รู้ว่า
ที่เวทแลนด์ใช่ไหม
แต่ลองไฟ
ไม่ไม่ที่ดอนไอ้ลานที่ไอ้ดอนไม่ได้ตีหรอก
มากพี่พี่พี่ก่อนนะเริ่มไปเยอะแล้วเริ่มไปเยอะ
ใช่ใช่เข้าใจเดี๋ยวให้ไปไปมา
เยอะนะเยอะไปประมาณยี่สิบสามสิบตัวเลยนะที่กระจายกระจายไปนะพี่จะแตก
เราทุบไม่ทันแล้วทุบ
เซโด are you good inside? Okay, I can Sedo, I need I need to go down. I need to go help down. ช่วยมาครับดอนมาครับดอนไอ้รอก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยโฮเฮียโฮเฮียก่อนโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
ได้อะไรวิ่งก่อนปะ
เราเชื่อใจวอกกี้เราเชื่อใจวอกกี้โฮก่อนโฮก่อนไม่งั้นข้างในจะแพ้
ไม่ไม่ให้ได้เราวิ่งก่อนให้ได้
แย่ว่าฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฝั่งนู้นโอเคอยู่ปะ
ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เอสคา Radiant สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เลือดบอลเหลือห้าหมื่นในลาวินในลาวินเลือดบอลเหลือ
เอสคา Radiant สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยว่าโกดอนไอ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 โกดอน
เอสคาหลังจากจบอันนี้ให้ผมไปไหนนะเวทแลนด์เหรอ
ไปดอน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 
โอเคไปดอนไปดอน
ไปดอนไปดอนไปดอน
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
เรเดียรีฟออก
สิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้ว
ไปดอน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 โกดอนโน่ซึดวีโกดอนกูพุชอินไซโอเคโกดอนกูพุชอินไซบอกว่ากี้หน่อยผมกำลังไปแล้วซิโร่ซิโร่ I need to go down okay ซิโร่ I need to go down I need to go down I need to go down
ดาวน์ลงไปของทำไม
My my guy get the win my guy is get the win my guy get the win เอาละวินมากดละวินกดละวินไปบอกว่ากี้หน่อยมาช่วยแล้วบอกว่ากี้หน่อยมาช่วยแล้ว ที่ดอนเท่าไหร่แล้วที่ดอนเท่าไหร่แล้ว มาโซดอยมาโซดอนมาโซดอน มาโซดอยมาโซดอยมาโซดอยมาโซดอนโซดอนโปรโตนี่
อินโดมาเลยอินโด
เราแค่นี้
เรา
นั่นเพื่อนเราโดนอยู่หรืออะไรบอกหน่อย
โดนอยู่โดนอยู่โดน
โดนอยู่
มามาแล้วมาแล้วกำลังมากำลังมา
เก้าอยู่ลาวินนะ ดับเบิลยู เจ็ดเก้าอยู่ลาวินนะ
โอเคโอเค แล้วมากับดอนมากับดอน
Radiant สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สตาร์ทสตาร์ท ดับเบิลยู เจ็ดเก้าสตาร์ท
Radiant สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ดาว
วอกกี้ผมมาแล้ววอกกี้ผมมาแล้ววอกกี้ผมมาแล้ววิน
เฮลี่เฮลี่อยู่ลาวีนเฮลี่อยู่ลาวีน
ช่างมันช่างมันช่วยวอกกี้ก่อนช่วยวอกกี้ก่อน
ได้ได้ได้ไปสเวตไปสเวต
คำเซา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  วอกกี้มาแล้วอยู่ดิสมอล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 เฮียดิสมอลเฮีย ดิสมอลเฮียดิสมอลเฮียโย่โย่ครับโย่แวนฟุชาโมซี่คิวตี้ใส่โย่คิวตี้ใส่บอลคิวตี้ใส่คำนาเวสคำนาเวสยับโอเคคามิโซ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 คามิ